รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เที่ยวกันไหม จะไปก็รีบไป ไป ไปกับพี่แล้วสบาย เดี๋ยวพี่พาไปกินตับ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 
ตัวพี่ชอบกินตับหวานส่วนตัวน้องนั้นชอบทานตำไทยตำมั่วตำซั่วตำแตงเจ้าหมูออกแรงนั่นตำทำไมตับหวานน้องสนใจไหมตับหวานน้องสนใจไหมตับหมูตับไก่อยากให้น้องกินตับ ตับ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  ตัวพี่ชอบกินตับเด็กพี่ชอบให้เด็กกินตับกินตับมาตั้งแต่เด็กให้แร่ธาตุเหล็กน้องคงเข้าใจของหวานของมันของคาวไม่เอาไม่เอาพี่สะบัดก้นใส่ถ้าไปตับแล้วพี่ยอมตายถ้าไปตับแล้วพี่ยอมตายก่อนนอนครั้งใดต้องได้กินตับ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 
ไปเที่ยวกันไหม จะไปก็รีบไป ไปกับพี่แล้วสบาย
เดี๋ยวพี่พาไปกินตับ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  น้ำลายหกห้า
เที่ยวกันไหม จะไปก็รีบไป ไป ไปกับพี่แล้ว
อย่าตะแคงเนี่ยนั่งเต็มเต็มไม่เห็นเต็มตัวเลย
หลบทำไมอะหลบทำไมแล้ว
เอาออกดิ เอาออกด้วย เบ่งเบ่งด้วย
เฮ้ยเชี่ย
แม่มึงหนักเท่าไหร่เนี่ย
มันจะมีรูเล็กๆอยู่แหละ
ตามลงให้ละ
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย เบอร์ 1
เบอร์ 9ดิเบอร์ 9ดิ
9 นิ้ว 9 นิ้วไอ้เหี้ย
เบอร์ 9 นิ้ว
ไม่
ไม่รู้
เอามึงสมัครด้วยเหรอ
เออเบอร์ 9ไม่รู้เหรอ
พักอะไรวะ
9 นิ้ว
เพื่อไทย
เพื่อไทยโอเคจบ
9
เฮ้ย
เบอร์ 9ดิ 9เบอร์ 9เบอร์ 9 พี่นี่บ้าเฟซบุ๊กเนี่ย
ไม่ได้บ้าเฟซบุ๊กเราตามกระแส
บอกแดงนี่บอกแดงมากูให้หัวหน้าพักไอ้ปิ๊กอย่าเพิ่ง
เออหัวหน้าครับ
หัวหน้าพักก่อน
หัวหน้าครับท่านครับเชิญครับ
ข้างบนเลย
ไปครับเชิญครับเอาพี่คนนี้ครับ
ครับพี่
เพียบ แล้วหัวหน้าพัก
เออต้องได้ดิ
เอาเพียบดิ
มันจะพับเพียบยังไงวะ
ได้
ไอ้พ่อไอ้เหี้ยกูเมื่อย
กูจะนั่งได้ยังไม่ได้เลยไอ้เหี้ย แล้วกูจะนั่งได้ไหมเนี่ย
ไอ้ตัดต้องไปทางนู้นดิ
เฮ้ยมาทางนู้น
ไม่ไม่มึงหันไปฝั่งเดียวกันดิ
ไงกูนั่งฝั่งนี้ไม่เป็นไร มันไม่
ไม่ได้รู้ว่าทำเหี้ย ไม่รู้แล้วแล้ว
ไอ้สัตว์หัวทับเที่ยวเสียชั้นเขาเนี่ย
ไอ้สัตว์ได้เท่านี้แหละไอ้เหี้ย นะกำลังฮิตนะ
เฮ้ยให้วางมืออย่างนี้ด้วย
ไอ้เหี้ยพุ่งกับ
นี่เอาเหี้ยเลยใช่ไหม
สวัสดีเพื่อน ไอ้สวัสดีเพื่อนเฟซบุ๊กหน่อยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูอายวะ
ไอ้ไม่อายทำไมวะ
กูอยากให้ลูกนี้คนในบ้านอย่างนี้อายที่หายเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
บอกว่ามันจะซื้อของให้ลูกผมครับ นี่ผ่านมาปีนึงนะครับ ของคงเน่าไปแล้วครับ
โอ้ยโจรครับโจรโจรตัดจากไม่มีตระกูลโจร
ไอ้นี่โจรครับหลอก ใครรับมันทำงาน
นี่ปล้นเงินกูไปเนี่ย
ใครรับมันทำงานโปรดตรวจสอบทานสคริปต์มันด้วยนะครับเป็นคนนี้ หน้าอย่างนี้ครับหน้าอย่างนี้
เอานี่ไปด้วยดิ
ไอ้เหี้ยนี่เป็นรายต่อไปครับ
เอาไอ้เหี้ยไปด้วยไอ้เหี้ยก็ใช้อันเดียวกัน
ไอ้จับได้จบมาเก็บไว้
ตกลงจบไหมเนี่ย
เฮ้ยมึงพูดอย่างนี้
อิจฉากูก็บอก
โอ้โห จับได้เลยเหี้ยเลยอยากเลยสัตว์ร้านรู้ร้านรู้จับได้เลย
โอ้ไม่ได้แบบดาว BBC
ไอ้เหี้ยจับได้เลยเจอร้านรู้แหละไอ้เหี้ยกำลัง
วันนั้นมึงเจอถั่วดำหรือถั่วแดง
อะไรเหรอไม่มีไม่รู้จัก
ไอ้โอ้มันเข้ายากเหรอวะ
อะไรคุยอะไรไม่รู้เรื่อง
ถั่วดำถั่วแดงไม่รู้ว่าโอ๊ตโดนเข้าอยู่
ไอ้สัตว์เบาๆสลับกันไอ้เหี้ยแม่งเข่าเลยไอ้เหี้ย
โอ้จังหวะจับเปลี่ยนท่าไม่จับไปเจอพวง
ระวังไว้นะมึงจะทำอะไรมึงระวังไว้นะ
เออบอกครั้งหนึ่งในชีวิต
มึงจะทำอะไรมึงระวังไว้นะ
ไอ้มาตัดออกได้กูรู้เพื่อนรัก
ไม่ตัดหรอกไอ้เหี้ยมันลงเน้นๆนะ
ไอ้แม่แต่หน้ากล้องไม่ไปไหนกูคนเดียวเลยคนเลยหน้ากล้อง เน้นๆกูเลย เหี้ย
ถ่ายพระเอกหน่อยพระเอกของงานเออ
โชว์
เนี่ยเด็กเกาหลี
โชว์มานั่งกับพี่นี่ไหม มันไม่พี่ให้กูสักทีนะคำหนึ่งวะ
โชว์มานั่งมาแปะได้ไหม
เออ
เหรอ
กินมาแล้วอ่ะพี่ม้าเขากินอยู่ห้องไอ้นี่หัวหน้าเขากินอยู่ข้างล่าง
ใช่ เรากินตอนประชุม
เหรอ
อาจจะสัมภาษณ์คำแรกเลยเอ้ยโอ๊ตกับซีนี่ใครเริ่มโมงให้ใครก่อน
อย่าบอกนะผม
เออซีอ่ะ
ซีจำได้เลยซี
เซอร์ไหนไม่รู้เรื่องเลย
ไอ้เหี้ยไอ้เรื่องไอ้สัตว์เชื่อแม่งโยเมาส์แม่งนึกผู้หญิงไอ้สัตว์
เราไงจำไม่ได้เหรอ ที่บอกว่าตกลงครึ่งนึงไง กูจำได้เพลงที่มันคุยกันอะอาเซเดเฮอะไอ้เหี้ยกูจำได้เลยตอนนั้นอะ
เฮ้ยจำได้
จริงๆอาเซเดเฮถามเลยอาเซเดเฮ
พี่ชอบให้เด็กกินตับกินตับมาตั้งแต่เด็กให้แร่ธาตุเหล็กน้องคงเข้าใจ
รู้จ้ะเจอปีแรกไม่รู้โอ๊ตจีบไม่เหรอซีอะ เออใช่มันอยู่โต๊ะข้างหลัง
ว่าโอ้มันต้องจ่ายค่าพักพี
ข้างหลัง
อะไรวะ
เฮ้ยคลิปนี้ขอร้องนะอย่าให้ส้มเห็นนะ
และซีเนี่ย
ถ้าส้มเลิกไปไอ้เหี้ยไม่ตาย
ดูคนเดียวเลยแหละเนี่ยไอ้เหี้ย เผาแรงเกินไอ้เหี้ยสงสารไอ้โอ๊ตไปเลยแหละไม่เอา
เดินทางไป
ติงเต้นนี้
ทะเลดูสักที รู้ดี แต่ เสียงหัวใจที่ รอฉันให้ลองออกไป เดินกับมัน หากอยากเห็นพื้นแผ่นดินสดใส แต่ไม่ยอมลอยเรือข้ามไป ปล่อยเรือไว้อย่างนั้น แล้ว อีกเมื่อไรจะถึงฝั่งฝันคงขอไปตามใจสักวัน ออกตามฝันสักที
เยอะ
บางครั้ง ต้องเสียแม้รู้ว่ามีเพียงเศษเสี้ยวที่จะสมหวัง
เราย้อนมา เดินผ่านไป ไม่เป็นเช่น เดิ
เราเปิดประตูทางไว้ทำไม
มีสตางค์อะไรก็จะสบาย
500
จะเอาอะไร มีสตางค์ก็คงจะดีนะ มีแต่คนเรามันไม่ คน
มาเมื่อไหร่
ในจิตใจ
ไอ้รักมีเสื้อ
ใช่ป่ะ
ตราบใดชีวิตผู้ชายคนนี้นั้นยังคงอยู่
ไม่อยากกลับบ้านเลย ไอ้ออมแล้วเป็นไง
เก็บใจดวงน้อย
มาพอแล้ว
ดวงนี้ของฉันไว้
ทำไงวะ
ให้ลึกสุดใจ เก็บไว้ให้แสนนาน
เออ
อาจจะไม่มีคุณค่าเลิศเลอ
เออมันเก่งจริงร้องเพลงปุ๊บ
แต่ฉันจะให้เธอ
มันเอาแอบร้องได้เลย
คนเดียวเท่านั้น
นะ
แค่บอกเพียงเบาๆให้ฉันแน่ใจ
ไอ้เหี้ยหน้าเอาไปลงดันลาลาเลย
จะอยู่เคียงข้าง
ไอ้เหี้ยมันอย่างมันดันลาลานี่นะไอ้โน้ตอำกันมันเลยนะเว้ย
ชั่วนิจนิรันดร์รวมสร้างฟ้า กับฉัน โอ้โห
เดี๋ยวเนี่ยเมื่อกี้ใช่
มันสุดจนล้นเต็มใจล้นปรี เมื่อมีเธอเดินร่วมทาง และคำว่ารักที่เธอให้มา ฉันสัญญาจะดูแล
ฟังเหรอ คุณไม่กลัวเลย
อย่างดี ตราบใดชีวิตผู้ชายคนนี้
ปิดแม่งเลยนั่นแหละ
นั้นยังคงอยู่ ฉันรักเธอ
หนวกหูร้องพี่อะไรรำคาญ
พูด ด้วย
ฉันรักเธอ
ร้องไปออกมา
ฉันรักเธอ
โอ้ยน้องครับ
แล้วมันตกดันละลาย
ขึ้นมาสู่ชมสมดี ต่อใครต่อใครและเราผู้กันบอกรักสำคัญจุดจริง ฉันอยู่คนเดียว เธอจะเที่ยวเงียบเหงาเสียดีโตเธอเดินมาเดินจากไปกี่ทีกี่หนไม่เคยสนใจจะให้ทำใจ ยังไง เดินมาแล้วก็เดินจากไปแค่อยากมีใคร มีใจ ไป เที่ยวกันไหม ถ้าเธอโอเคฉันก็ดีแต่เธอไม่ว่าฉันที่รักกันละปี วันนี้
หน้าใส่ลงนิดนึงเพื่อน นั่นแหละ
ขอแต่
ไอ้ก็มันตายแล้ว
ไม่ต้องมาเจอได้ไหม
เคยเห็นมันร้องเพลงป่ะ เคยเห็นมันร้องเพลงอ่ะ
ห้ามใจแล้วฉันห้ามจนอ่อนใจ
นี่
กูอยากเอาตีนถีบหน้า
<laughs> ลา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  ลา ลาลา ลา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  ลาลา ลาลาลา ลา ลา ลาลา ลา ลา จากวันนี้ จดจำไว้ ที่เรานั้นสัญญาร่วมกัน จะผูกพันเพื่อนกันเรื่อยไป จะไม่ลืม ไม่ทอดทิ้ง จะคิดถึงเมื่อยามเจอใคร ส่งจะมาถึงเธอแน่นอนสัญญา ลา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  ลาลาลา ลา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  ลา ลา ลาลา ลา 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 คำว่าเพื่อนนั้นมีความหมาย ไม่ยิ่งใหญ่ แต่จริงใจให้เธอ เก็บรักษาไว้นานเพื่อสักวันกลับมาพบเจอ ขอให้เธอโชคดี เพื่อนเอ๋ย ลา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  ลา ลาลา ลาลาลา ลาลา ลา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  ลา ลาลา ลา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  ลาลา คำว่าเพื่อนนั้นมีความหมาย ไม่ยิ่งใหญ่ แต่จริงใจให้เธอ เก็บรักษาไว้นานเพื่อสักวันกลับมาพบเจอ ขอให้เธอโชคดี เพื่อนเอ๋ย ลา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  ลา ลาลา ลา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  ลาลา ลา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  ลาลาลา ลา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  ลาลา ลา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  ลาลาลา ลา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  ลาลา ลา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  ลาดีดาดีโอ yeah ลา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  ลาลา